ฮุนมาเน็ตนายกรัฐมนตรีของเขมรนะครับ เขาบอกว่าปราสาทตาเมือนธม เขมรไม่เอาก็ได้ แต่แลกกับการเปิดด่าน เพื่อสันติภาพ เอาไงครับ ปราสาทตาเมือนธมมันไม่ใช่ของเขมรนะครับ ท่านนายกรัฐมนตรี มันเป็นของไทย คุณไม่มีสิทธิ์มาเรียกร้องอะไรทั้งนั้น มันเป็นของไทยอยู่แล้ว ด่านนะไทยจะเปิดหรือไม่เปิดมันก็เรื่องของไทยคุณก็ไม่มีสิทธิ์มาสั่งการ มันเป็นของไทยทั้งหมด จะเปิดหรือไม่เปิดมันก็เรื่องของกู บ้านกู ปราสาทนี่ก็ของกู มันไม่ใช่ของมึงนะครับ เข้าใจผิดอะไรหรือเปล่า ปราสาทตาเมือนธมนะมันเป็นของไทย นะ เข้าใจผิดตรงไหน มันคิดว่าเป็นของเขมรหรือเปล่า เออ เอาอะไรมาพูด ปราสาทตาเมือนธมเนี่ยมันอยู่ในเขตไทยมันเป็นของไทยตั้งนานแล้วแล้วอีกอย่างนะฮุน ปราสาทตาเมือนธมเนี่ยไทยขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถาน ก่อนที่ประเทศพวกมึงอ่ะจะได้รับเอกราชจากบักซีดาเหลือด้วยนะ รู้ไว้ซะด้วย ประเทศมึงอ่ะตกอยู่ใต้อำนาจของบักซีดาเหลือมาตั้งนาน เนี่ย ได้รับเอกราชหลังปราสาทตาเมือนธมอีกนะมึงรู้ไหม แล้วตรงไหนที่มันเป็นของเขมรน่ะ ตรงไหน มึงเอาอะไรมาพูดจะให้แลกกับการเปิดด่าน เขมรไม่เอาปราสาทตาเมือนธมก็ได้ เพ้อเจ้อ